สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พี่ศิริสวนพี่ศิรินะคะ จะพาเพื่อนมาทำตัวฮอร์โมนนมไว้ใช้นะคะ ก็พี่ศิริก็ทำบ่อยอยู่แล้วนะคะฮอร์โมนนม แต่คราวนี้หมดแล้วนะ เพราะว่าไม่ได้ทำเก็บไว้เยอะนะเพื่อนก็คือ ทำทีกล่องสองกล่องนะคะ เพราะว่าเก็บไว้นานๆแล้วกลัวขวดมันระเบิดนะเพื่อนนะ ก็มันมีแก๊สนะ เวลาทำเก็บเอาไว้มันจะมีแก๊สเวลาเปิดมันก็ต้องระวังนะ เวลาเปิดขวดใช้นะคะเพื่อน สำหรับวันนี้นะ ก็จะพาเพื่อนมาทำตัวฮอร์โมนนมนะ ใช้นมจืด1กล่องนะ วันนี้เราจะใช้นมเปรี้ยว1ขวด จริงๆแล้วมันจะมีขวดเล็ก แต่วันนี้พี่สิริมีขวดใหญ่นะ ก็ใช้มันทั้งขวดนี่แหละ แล้วก็ใช้น้ำตาลแดงนะ น้ำตาลแดงแค่1ช้อนนะคะเพื่อนๆนะ เราก็เตรียมขวดมาเพื่อที่จะมาใส่นี่นะคะ แล้วก็ เดี๋ยวเรา ก็ จะมาทำกันเลยนะเพื่อนๆนะ ผสมลงในนี้ก่อน ก็ทำเอาไว้นะ EP ที่ผ่านมาเมื่อวานเนาะ คลิปเมื่อวานก็ได้ทำตัวฮอร์โมนไข่ อันนี้วันนี้มาทำฮอร์โมนนมนะ นี่นมจืดทั่วไปนี่แหละนะเพื่อนๆ นมบูดก็ทำได้นะเพื่อนๆ ถ้านมมันหมดอายุนมบูด เอามาทำก็ได้ เร่งจุลินทรีย์ได้ดีกว่าปกติอีก นะ เพราะว่าพี่สิริก็เคยเอานมบูดมาทำนะ เอานม ตอนนั้นเอานมบูดเป็น ซื้อมา ให้ยายกินใช่ไหม ก็มันเป็นนมถั่วเหลือง แต่ว่ามันหมดอายุ พอหมดอายุใช่ไหมคะ ก็เอามาทำปุ๋ยเลยนะ นมบูดไม่ต้องทิ้งนะเพื่อนๆนะ ถ้าเพื่อนๆมี ก็เอามาทำปุ๋ยเลยนะคะ จริงมันเรามีรอยฉีกนะเพื่อนๆ เป็นไร เจาะไป สำหรับตัวฮอร์โมนนมเนี่ยนะคะเพื่อนๆ ประโยชน์ที่เราจะเอาไปลดราดต้นพันธุ์พืชนะ ดอกไม้หรือว่าเป็นพืชผลเนี่ยนะคะเพื่อนๆ ประโยชน์ของฮอร์โมนนมเนี่ย นะคะ ใช้ เร่งการเจริญเติบโตของ การแตกยอดออกดอกออกผลนะคะ แล้วก็เร่งให้เป็นพืชที่เป็นใบเขียวนะ เราก็ไปเร่งการเจริญเติบโตเร่งสารสีใบเขียวได้นะคะทำให้พืชงอกงามได้เร็วนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกว่า ดีตรงที่ถ้า พืชผักมันทำให้พืชผักเป็นมีรสหวานนะคะเพื่อนเนี่ยมีรสหวาน ใช้ รสราดลงไปเนี่ยนะ อย่างมะเขือเนี่ยพี่สิรินะเอาไปรดใช่ไหมคะมะเขือเนี่ยรสมันก็จะเป็นแบบถ้าเรากินมะเขือรสมันจะเฝื่อนๆเนาะ แต่มะเขือที่บ้านพี่สิริเนี่ยหวาน ไม่ มันออกรสหวานอะกินแล้วก็กรอบหวานอร่อย อันนี้เป็นนมเปรี้ยวนะ เราใช้นมเปรี้ยวตัวนี้นะ มันจะมีจุลินทรีย์แลคโตบาซิลัสสูงนะคะเพื่อนๆนะ ก็มีหลายๆช่องที่ทำกันเป็นแล้วนะคะ อันนี้ก็มาทำให้เพื่อนๆสำหรับเกษตรอินทรีย์ยุคใหม่มือใหม่นะคะ มาทำ นะ จะได้ทำง่ายๆค่ะ ฮอร์โมนนมทำง่ายๆนะคะ ฮอร์โมนไข่ก็ทำง่ายๆนะเพื่อนๆนะ ไม่ได้ยาก นะ ตัวน้ำตาลเนี่ยเราจะใช้1ช้อนนะคะเพื่อนๆ ใช้1ช้อน 1ช้อนนี่นะ ตักมาเลย นี่ค่ะ 1ช้อนนะ นี่ มันก็จะสะท้อนแสงเพื่อนๆก็จะมืดๆเนาะ มืดๆหน่อย ต้องเปลี่ยนมุมกล้องไหมคะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอขยับกล้องนิดนึงนะเพื่อนๆเนาะ อย่างนี้เนาะ มันจะสว่างหน่อยนะ คราวนี้เราก็จะคนอย่างนี้นะคะ เราก็จะคนนะคะเพื่อน คนให้ละลายนะ คนให้ละลาย คนให้น้ำตาลละลายนะคะเพื่อนๆ เสร็จแล้วเราก็จะไปกรอกใส่ขวดนะคะ กรอกใส่ขวด ปิดฝาไว้นะคะ ปิดฝาไว้แล้วก็ ฝาเนี่ยเราก็ ไม่ต้องปิดให้มันแน่นมากนะคะเพื่อนๆ หรือถ้าเพื่อนๆมีเข็มก็เอาเข็มเจาะตรงฝานิดนึง นะคะ เพื่อไม่ให้เกิด แรงดันของแก๊ส ก็คนให้ละลาย นี่นะคะ พอน้ำตาลละลายแล้วเรากรอกใส่ขวดเลย เราก็หาภาชนะที่เป็นขวดมา ก็นำกรวยมา ก็มากรอกลงไป เสร็จแล้วก็ปิดฝาไว้นะเพื่อนๆ ปิดฝาไว้ เสร็จแล้วนะคะสำหรับตัวฮอร์โมนนมนะคะนี่นะคะ ปิดฝา ถ้าเราปิดไว้เราก็มาเช็คดูนะเราเก็บเอาไว้3วันนะ3วันนะคะเดี๋ยวเราก็จะมาทำการเช็คดูนะคะว่า ฮอร์โมนเราเป็นยังไง นะ เพราะว่าอันนี้เราก็จะต้องดูเราต้องค่อยๆมาขยับฝานะเพื่อนนะ ทุกวันนะเราจะต้องมาดูนะ ว่า เอาแก๊สออกมานะคะเพราะไม่งั้นขวดมันจะระเบิดนะเพื่อนนะ ค่อยๆค่อยๆขยายฝาอย่างนี้นะคะ ตอนนี้เราปิดเอาไว้นะคะปิดไว้ไม่ต้องแน่นมาก นะคะ เสร็จแล้วทุกวันเรามาเช็คดูนะมาเช็คดูฮอร์โมนของเราเราก็มาขยับค่อยๆขยับฝานะค่อยๆขยับฝาออกนะคะ เพื่อไม่ให้เกิดแรงดันของแก๊สมันก็ถ้าไม่งั้นแล้วมันขวดมันจะระเบิดออกนะเพื่อนๆนะ นี่ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ สำหรับ ฮอร์โมนนมนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่ศิริก็พาเพื่อนๆทำฮอร์โมนนมนะคะถ้าเพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe นะคะเพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้พี่ศิริทำคลิปดีๆนะคะก็จะมีอะไรดีๆก็จะมาแชร์บอกเพื่อนๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ การที่เรา เป็นเกษตรอินทรีย์เนี่ยนะเพื่อนๆมันก็ จะถามว่า มีต้นทุนไหมมันก็มีแต่ว่ามันเป็นต้นทุนที่น้อยนะเพื่อนๆนะไม่ได้ต้นทุนสูงไม่เหมือนการทำเกษตรเคมีนะคะถ้าเป็นเคมีเนี่ยคือเราต้องไปหาซื้อปุ๋ยที่ เป็นเคมีมันก็ค่อนข้างราคาแพงถูกไหมคะค่ะ เราทำเอาไว้ใช้ในไร่สวนของเรานะเพราะว่าพืชสวนเราก็จะได้ ได้ธาตุอาหารที่ ดีนะแล้วก็เวลาเราทานเราก็จะทานพืชผักที่ไม่มีพิษนะคะไม่มีพิษเพราะเราก็ไม่ได้ทานสารเคมีเข้าไปในร่างกายนะคะเราใช้ธรรมชาติบำบัดธรรมชาติด้วยกันนะคะโดยที่เราเป็นผู้บริโภคก็จะปลอดภัยนะคะเพื่อนๆ ไกลจากสารมะเร็งเหมือนกับเราเริ่มต้นการต้านสารมะเร็งนะเราไม่ใช้สารเคมีเพื่อนำมะเร็งสู่ร่างกายนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนเกษตรอินทรีย์ท่านใดที่ได้รับชมนะได้รับชมแล้วนะก็ถ้ามีสาระเป็นสาระที่ดีแก่ท่านแล้วอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจนะคะให้พี่ศิริทำคลิปดีๆนะคะมาฝากเพื่อนๆและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปดีๆจากพี่ศิรินะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อนๆสวัสดีนะจ๊ะ